<sighs> ไม่พอ <sighs> มะม่วงติดยาดม สวัสดีครับทุกคนมะม่วงนะครับผมมะม่วงเนี่ยติดยาดมนะจ๊ะทุกคนยาดมที่มะม่วงมีอยู่อันนี้โพยเซียนนะครับตัวใหญ่มากใช่ปะแต่ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ยาดมตัวจริงนะอันนี้ที่เก็บเงินนะจ๊ะยาดมตัวจริงอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับทุกคนเปปป้ามินฟิลแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ ท่านเจ้าคุณนะครับผมมาเมื่อมี3ยี่ห้อแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับซื้อยาดมได้นะครับผมซื้อได้ที่ตรงที่เดี๋ยวมาเมื่อจะไปซื้อนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับยาดมยี่ห้อญี่ปุ่นเนี่ยหอมมากแค่ไหนนะครับทุกคนไปด้วยกันเลย ตัวนี้ยาดมเมื่อกี้นี้แหละตัวใหญ่มากใช่ไหม แล้วก็มีคำคมยาดมนี้แหละ เราก็เมืองยาดม ไม่เร่งให้เธอชื่นชมแต่เร่งให้เธอชื่นใจ คมไหมทุกคนขอคอมเมนต์หน่อยแล้วก็นะครับทุกคนในห้องมะม่วงเนี่ยมียาดมอันนี้ที่ซื้อมาจากประเทศไทย นะครับพอยเซียมนะครับผม ซีอันเนี้ยผมให้เพื่อนคนญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วก็เลยตัวสุดท้ายเนี่ยหายไปแล้วนะครับใครอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยซื้อส่งมาที่ญี่ปุ่นให้หน่อยได้ไหมมาเมื่ออยากได้อีกตัวนึงอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปซื้อยาดมที่ดงกีนะครับทุกคนรอสักครู่ ที่ญี่ปุ่นเริ่มหนาวแล้วนะครับทุกคนก็เลยวันนี้มาเมื่อจะใส่เสื้อโมฮอมจากประเทศไทยเลยจ้า เท่ไหมชอบมากเลยอะสวยมาก อ่ะเตรียมของเรียบร้อยทุกคนป่ะ let's go จันจะจันจันจะจันจะจันจะจัน จันจะรันจะจันจะรันจะรันจะจะจะจันขนมง อันนี้ห้องมะม่วงนะจ๊ะทุกคนห้องมะม่วง ดิดิ้ง โอเคป่ะ ป่ะ เฮ้ยลืม วันนี้นะครับทุกคนมะม่วงจะไป ปั่นจักรยานไปนะจ๊ะ ใช่ไหม เอ้ย ลืมของทุกคน ลืมนะครับภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า忘れるนะครับทุกคน忘れる <laughs> มันเป็นคนขี้ลืมอ่ะทุกคนรอสักครู่นะ <laughs> อย่างวะ ทุกคนรู้ไหมมะม่วงลืมอะไร มือถือโทรศัพท์มือถือ ยังวะลืมได้ยังไงลืมของนะทุกคนภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า忘れ物をする忘れ物をするนะแล้วก็เป็นคนขี้ลืมนะครับทุกคนภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า忘れっぽいนะครับทุกคน忘れっぽいมาม่าเป็นคนขี้ลืมจ้า <laughs> โอเคไปซื้อดองกี้กันทุกคน Let's go let's go มาชมวิวแถวบ้านมะม่วงด้วยจ้ะทุกคนนี่บ้านมะม่วง นะครับ อ่ะชมด้วยกัน เด้ง คือแถวบ้านมะม่วงเนี่ย ที่นะครับบ้านเยอะนะครับ แล้วก็ มีสวนสาธารณะ แบบนี้ด้วย มีเด็กๆครอบครัวนะครับมาเล่นนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับทุกคนมีแมวด้วยน่ารัก เล่นได้ไหมเนอะ น้อง น้องยานี้ ยานี้ ไม่เล่นด้วยเหรอ มานี่ดิ ไม่สนเลย เศร้า มาเมื่อเป็นคนตาสแมวนะ แต่น้องไม่สนใจมาเมื่อเพราะว่าไม่มีอาหารถือเศร้า นี่สถานีรถไฟใกล้สุดนะครับจากบ้านมาเมื่อฮิกาชิฮิเมจิเอกนั่นเอง よいしょ ทุกคน ถึงแล้วนะจ๊ะ ดงกี้ โดโดโดดงกี้ดงกี้โฮเตนะครับทุกคน เที่ยวทริปดงกี้กับมะม่วงด้วยทุกคน ดงกิโฮเต ที่สาขาฮิเมจินะจ๊ะ Let's go โฮเต มีเสื้อปิกาจูด้วยทุกคน ทุกคนถ้าจะมาซื้อของที่ดงกี้เนี่ยทุกคนชอบไปที่ไหนบ้างบอกเลย อยากรู้ ทุกคนชอบขนมญี่ปุ่นไหมเอ่ยเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยราเมงอะทุกคนชอบราเมงปะอิจิรันเนี่ยเฮ้ยทุกคน ขายเริ่มขายมาม่าด้วยแล้วอ่ะ มาม่า อันนี้หมูสับ อันนี้แกงเขียวหวาน แล้วมีรสชาติต้มยำด้วย นี่ต้องซื้อแหละ เย่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่ดงกี้ที่อร่อยสุดนะ เฮ้ย ขายหมดแล้วเหรอเสียดายอ่ะ เนี่ยต้มยำกุ้งนูโดลอันนี้อร่อยมากมากนะครับทุกคน ใครนะครับยังไม่เคยกินเนี่ยถ้าจะมาญี่ปุ่นนะอย่าลืมซื้ออันนี้นะประทับใจแน่เลยนะครับ มีสองรสชาตินะครับต้มยำแล้วก็แกงเขียวหวานนะครับอ่ะโอเคงั้นก็ไปดู ยาดมดีกว่าลืมสั้นเลย เฮ้ยทุกคนเจอแล้วนี่ไหม Nose Mint นี่แหละราคา380บวกภาษีนะจ๊ะที่ญี่ปุ่นเนี่ยภาษี 10% นะครับก็เลยบวก38เยนเลย โอ้ทุกคน ที่สำคัญเนี่ยข้างหน้าบวก18ทำไมไก่ตีนี่วะอ่ะซื้อตัวหนึ่ง อ่ะซื้ออีกตัวหนึ่งดีกว่าสองตัวเนาะ โอเค เย้มาม่ากับยาดม โคตรประเทศไทยเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวซื้อกลับบ้านแล้วก็รีวิวต่อนะจ๊ะทุกคน ทุกคนอันนี้ยาดมไทยนะ และอันนี้ยาดมญี่ปุ่นแล้วก็มะม่วงก็เพิ่งสังเกตเนี่ยนะครับทุกคนเห็นไหม ชื่อว่า Nose Mint นะแต่ว่าข้างบนที่เนี่ยชื่อซอยสยามนะครับซึ่งยี่ห้อเดียวกับอันนี้แหละมันก็เลยเนี่ยมะม่วงจะลองเทียบกับอันนี้กับอันนี้นะครับญี่ปุ่นกับไทย กลิ่นจะหอมเหมือนกันไหม สีฟ้าญี่ปุ่นนะแล้วก็สีชมพูไทยいきますよ。สดชื่นเหมือนกันนะ อันนี้ไทย อันนี้ญี่ปุ่น เบาปะ เหมือนกันไหม อันนี้ความรู้สึกของมะม่วงนะญี่ปุ่น รู้สึกเบานิดนึงกว่าไทยอ่ะ รู้เหมือนกัน เหมือนกันมั้ง ใครเคยลองไหมอ่ะเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมว่าเคยลองเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ความรู้สึกนะความรู้สึกของมันมาส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าที่แบบของไทยเนี่ย แรงกว่านิดนึง นะครับผมอันนี้การรีวิวยาดมของประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนชื่อว่า Nose Mint แล้วทุกคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าชอบยาดมยี่ห้อไหนมากสุดนะครับผมเพื่อนๆนะครับถ้ามีอะไรอยากให้มาเมื่อทำคลิปรีวิวนะครับทุกคนนะครับมาเขียนคอมเมนต์กันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเมื่อจะเข้าไปดูแล้วก็จะทำคลิปนั้นให้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย <sighs> ยาดม ดมแล้วขึ้นสวรรค์ทันที
ปลื้มใจมากๆในห้องมะม่วงในที่สุดก็มียาดมไทยและญี่ปุ่นแล้ว